เขามีอาชีพของเขา เขากำลังหาเงินหาทอง เลยอยากมั่งอยากมี แต่เราถือว่าเขายังมีกิเลส
อันนี้อะไรจ๊ะ อันนี้ไข่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ มาเจอ yasothara อีกแล้วนะคะ
อะไรเนี่ย
วันนี้นะคะก็มาตำนะคะ ก็จะใส่มีดเอ่ยขอมีดนิดนึงค่ะ เราก็จะวันนี้ตำส้มนะคะ สูตรนี้เราเรียกว่าสูตรมหาปลัยนะคะ
อะไรอะไรโยโย่
ค่ะมหาปลัย แม่จะเอาตำส้มไปให้พระด้วยใช่ไหม
จ้า ท่านบอกไว้เผ็ดเผ็ด
ไปเจอไว้ไปที่ไปแท็ก
มาจากเก็บยาอะไรแบบท่าน
ฮะ
แล้วพี่เอาไปแท็กดูตรงนี้
ฉันไม่มีไฟแช็กที่ไหน ฉันไม่ได้สูบบุหรี่ที่ไหน
ไม่มีไม่มี พี่ผมมีจ้ะ
มันจะหมดแล้วจะต้องไปเติม
มีคนรอเยอะ มีคนนั่งรอเยอะ ผู้ชมท่านผู้ชมภาพยนตร์ใครเอาสมุดย้ายจะได้เอาอะไรออกเด้อ มาหมด
ให้พระมานั่งฉันอยู่นี่เลย ง่ายดี
ไม่ไม่ใช่คนเดียวที่ไหน
ได้ดอก
กี่รูปอ่ะ
สามรูป
สอง
เพิ่มพริกอีกก็ได้จ้ะ
เอาไปใส่เอ็กซ์ด้วย เอาน่าจะไว้ถอดโกนหัว นี่เมื่อถึงได้ นี่กลอง กลองกระลือ ขนาดแม่กินจะชอบเสียงแม่จังเลย
ใส่อีกบ่พริกตำครกเดียวบ่หมดดอกมั้ง
หืม
ครกเดียวบ่หมดดอกมันหลายตำสองครก
พอแล้วน้ำตาลนะ
ให้พาน้ำจานหนึ่ง
ต้องชูรสต้องน้ำตาลนะ
พาเป็นคอรอหลวงพี่
เออก็ทำให้กิน
รอกินอย่างเดียวค่ะ กุกมาจากเมืองนอกได้อินเดียพุ่นได้กุก มาไกลนะคะคุณแม่ นั่นค่ะมีด
เอาอย่าตุ้ยอย่าตุ้ยที่แต่โอ้โอ้วัดเรีย
หืม
อย่าตุ้ยว่าโอ้โอ้โอ้ลงมาแล้ว
เพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นนอนติ นอนอยู่ ปลุกเพิ่นเวลาเพิ่นนอน
อะไร แกให้ฝีมืออร่อย
โอ้โหนี่
โอ้ยปักหน้าวันนี้มันน่าพันอีหยังคือจังหนามันหลายเถอะเหรอ
ที่ข้อยให้เจ้าไปนั่นเด้
โอ้
เม็ด
น้ามาแต่บ้านน่ะ
มันไม่มีเม็ดหรอกเนาะ
เขาเก็บมาให้
มันน่า
พอเน้นเก็บมาฝาก
ดีมากเลย
โอ้บักนาวดกแฮงอยู่เฮือนน่ะดกทุกปี
นั่งตรงไหนอะไม่มีเสือมันไม่มีเตียงมือเตี้ยไปดักอะไร
บ่ต้องนั่งสาดก็ได้ดอกค่ะ
แต่เดินนับกัน เอา สมรวมคุกกันสมรวม
อาเสือตรงไหนอะ ไม่มีหน้าผูเลย
เกินเจอนะ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ แต่บักนาวจังหน่อยเลยแม่
เออทำได้ค่ะลูกทำไมคะลูก
ทำไมคะลูก น้องปานนาว
เขาจะได้ไหม จ้ะ ไม่เคยเขาจะได้เงิน
เขาจะได้เงินแล้วเหรอ
จะได้แล้วไม่รู้ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ่านไม่เข้าใจ
ไม่ว่างนะ
เออ ไม่เป็นเอง ไม่เข้าใจ
เขาบอกให้รอเขาบอกว่า
เราเริ่มมาแล้ว
เรื่องวันมาอีกเป็นวันนี้ค่ะจะช่วยดูแล แม่เดี๋ยวรอนิ คนเขาตัดระบบมาให้ก่อนตอนนี้เขาไล่มาถึงคนก่อนห้าม แล้วเดี๋ยวเขาตัดระบบให้ปุ๊บเงินเข้าหนูรีบโอนให้เลยแค่ ใจเย็นรอสักวัน หนึ่งแต่ถ้าเกิด ไม่มาก่อนวันนี้แล้วหนูรีบโอนให้ครับแค่ เลขบัญชี จะ ช่างโอนมาไว้ให้เลย
อ๋อที่โอนเงินที่กู้เงินน่ะนะ เรียกอะไร ฮะ
เขาคนนี้เขาช่วยไปไงเขาช่วยจนหลายล้านอยู่อ่ะคนที่เขาคนที่เขาเอาเงินไปเนี่ยเขาบอกเขาจะให้คืนเขาจะเอาเงินคืนให้แม่ประมาณ2 ล้านเนี่ยเขาจะคืนให้ แต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยเขาจะให้ที่หลังแต่ไม่รู้ว่ามันจะไว้ใจได้หรือเปล่าไม่รู้มันจะพูดจริงหรือเปล่า
เนี่ยมันบอกให้แม่เอาใบเลขบัญชีให้เนี่ย ส่งหมายเลขบัญชีให้
ส่งให้อีกคนนึงส่งให้เพื่อนแม่เนี่ยคนนี้ที่คนนี้
เนี่ยเขาบอกให้ส่งหมายเลขบัญชีเข้าไว้เลย
วันจันทร์ก็มีเหมือนกัน
บอก
มาทำเรื่องกู้
เหรอ
เราจะได้กล้า
ไฟมันไม่แรงอ่ะลูกมันจะได้
ไม่เข้ามา
แก๊สมันจะแก๊สนี่มันไอ้นี่มันเสียมันคือมันต้องไปทำใหม่ เนี่ยไปทำใหม่ทีเดียวแล้วตอนที่จะไปเติมแก๊สอ่ะเราจะไปทำใหม่
ใส่ผลไม้
ไปหาคุณยายก่อนเรียกคุณยายก่อน
มาอีกแล้วยังไม่ว่างอ่าน ก็ส่งไปเขาบอกให้ส่งไปก็ส่งไป
นะ ได้ไหมมาทำเนี่ยนะ
ไหน เอากระมังนั่นมาจ้ะ
อ้าวไอ้เมย์ สวัสดีสบายดี สบายดีค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็จะได้หนึ่งครกเลยนะเนี่ย
อืม
ภาวนาอยู่ มันต้องเอาครกใหญ่กว่านี้อีกไหม
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ตอนซื้อก็บอกไม่มีใครดูก็บอกให้เอาขนาดนี้ใหญ่แล้ว
อ๋อนี่ที่คุณซื้อมาตอนเราไปเขมรตอนนั้นใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราตำกินแต่คนเดียวมันก็แค่นี้แหละ มันจะเอาเกินกว่านี้มันก็ไม่ได้หรอกเจ้มัน
คนเดียวอะไรกินตั้งหลายคนมันก็เยอะนั่นน่ะ
ก็ตามได้เยอะอยู่นะ แต่ถ้ามันได้เกินกว่านี้หน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนถาวรไง
ไม่ไกลโอเคมันอยู่ไหน
ไกรเยมาปลูกไม้ไงสิก็เอ็ม ไอ้มันจำโลกพอง
โอ้มะละกอนี่กรอบมากนะ
แล้วขอวัดใส่ปลาร้ายัง
เรียบร้อยแล้ว
ใส่เลยใส่ใส่มัด ใส่เลย
ว่าด้านจำต้ม อินเดีย อินเดียเขากินส้มตำไหม
ไม่รู้ไม่เคยเห็นเขากินนะ
อาชูรสเลย
นิดนึง
อย่ามันมาเบา
เพราะว่ามันใส่ แอปเปิลแล้วไง
แอปเปิ้ลต้องใส่ชูรสด้วยขาดชูรสไม่ได้
ด่าเฮ้ย
เอ๊
โอ้ ด่าเกิดเฮ้ย
ติด เฮ้ยเฮ้ย ลวกสั้นก็
ตาตาตาลูเอ้ย
ลวกสั้น ลวก
อะไรรู้วะ
บอกว่าชิม
เดี๋ยวอย่าพึ่ง จะเอาให้มันหมดถาดตรงนี้
เรียกคุณยายเรียกคุณยาย
ได้กินซีมจะไงนะ
ไปดาวย้อยกินเดินทาง
ไอ้มุกมันไปแล้วเหรอ
เลยไปเกิดโดนหนูหน่อย บ้านโม
กินแย่เรื่องแก๊สเลย
อยากกินตำถั่ว
อ่ะชิมสิ ชิม
ไปจานโน้นกันโอ้ย ลูกไว้ลูกมึง
ดูนะ
ไม่รู้หน้าแต่แม่เนาะ
นะ
นี่
โอ้
ตรงฝั่งทางนี้
โอ้
มันยังไม่ได้นี่เลยมันยังไม่เข้าเลยเนี่ย
นี่ นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้
เครื่องยังไม่เข้าเลย นี่ก็คือบาน
อันนี้จะไม่หวานเนาะ
อืม
ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อย
มันน้ำปลาร้ามันอยู่ข้างล่างหมด มันอยู่ข้างล่างมันยังไม่เกลี่ย
อาจจะเอาด้วยไม่เดี๋ยว ตำถั่วบ่ ตำถั่วเดี๋ยวแม่ตำเองก็ได้บ่
หืม อะไรหลวงพี่เมียนบ้ายบอก
รู้อยู่ตรงฉันห้องเลย
ไม่ง่ายไปให้ท่านไป
หืม
ฉันที่ห้องอ่ะ ฉันที่ห้อง
เอ๊ะนั่นเพิ่นบ้านตัวไหน
จะบ้านบายไปนะ
เธอบัตรเนบลูก
พี่เมงว่าทักมาพอดีเมง
ชอนเนาะ
จ้า
ใบเนี่ยแถม
เอา
ใบอ้อง
ใบ
พ่อ
ไปแม่ไม่เอาแล้วติด
อีกเยอะๆไปเต็มจานไปเลย
ของพระอะว่าไงมุกพระ
ไงตักให้ใครอ่ะ
นี่เลยพระ
เออ
เยอะ
เออตักให้
ตักอีกตัก
พอแล้ว
เยอะ
ไปอีกไป
อีกตักอีก
อีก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 ให้เต็มน่ะ
อีกนะ
กลัวอะไร
สององค์
เออหนูทำอะไรคะ
มีช้านะแม่
ฮะ
นี่ก็ยาโนโมมุกเอา
นี่จะตำนี่
อ๋อ
ตำผลไม้
ถุงให้มาสิมีข้าวเหนียวอยู่
ไปตำใส่ถั่วด้วยดิ
แม่เอา
ได้มันทำได้
เราจะรับ
ตำไป
แม่ตัดผลไม้ให้หนูหน่อย
ให้คุณยายไปให้พระบอก
อืม
ไปไป
ค่ะแม่
แม่ข้าวเหนียวด้วยแม่
ข้าวเหนียวให้พระ
กับข้าวฉันเลยไม่ได้เอามาไว้ให้กิน
อ่ะ
แต่ส้มตำอย่างเดียวก็เหี่ยวแย้ว
นี่รัฐบาลนี่